อังเคอร์สวัสดีอังเคอร์อังเคอร์ที่เราจะไปไล่นายกก่อนหรือจะไปไล่กัมพูชากันก่อนเนี่ย มันมีทั้งศึกนอกศึกใน แต่ไอ้ศึกในเนี่ยมันก็หนักใจ กว่าศึกนอก ศึกนอกเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องหลายราวครับพี่น้องที่เคารพ คือเขาวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนแหละ สำหรับศึกนอกระหว่างกัมพูชา กับประเทศไทยเนี่ย แต่คนไทยเนี่ยมันเสือกไปขายชาติให้กับกัมพูชามันเลยกลายมามีปัญหาถึงทุกวันนี้ครับพี่น้องครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเขารบกันน่ะเขาใช้กติกากันอย่างไง ไอ้ไทยนี่ใช้หลักสากลเป๊ะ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  กัมพูชาใช้หลักสาแก่ใจของพวกมันครับพี่น้อง ขนาดดูเวลาเขาหยุดยิงกัน ไม่รู้ว่ามันทหารเขาใช้นาฬิกาตายกันอยู่หรือเปล่า คนไทยพอเที่ยงคืนปั๊บหยุดยิงปั๊บ ไม่ต้องคุยกันเราทำตามข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่อารยะ แต่นั่นแหละครับพี่น้องฝ่ายนั้นก็หลังจากเที่ยงคืนมันยังยิงเอายิงเอาเลยครับพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่านาฬิกามันเสียหรือเปล่าพอมาตอนเช้าบอกว่าจะคุยกัน ในฐานะที่ทหารในพื้นที่ ไปรอ7 โมงเช้ามันยังไม่มากันอีกฝ่ายกัมพูชาเราก็ต้องรอกันถึง10 โมงนี่แสดงว่านาฬิกาไม่เอาไหนเลยของพวกทหารกัมพูชา แม้แต่มันนาฬิกามันเวลายังไม่ตรงและปืนมึงจะใช้ดีได้ยังไงว่าไปสู้กับศัตรู มีหนำซ้ำโฆษกรัฐบาลกัมพูชาพี่น้อง ออกมาลอยหน้าลอยตาเอาข่าวเท็จประกาศไปทั่วโลก โกหกไปทั่วโลกให้คนเขารู้ว่าประเทศไทยนี่ บุกรุกเขาก่อนทำทุกวิถีทาง รุกก่อนยิงก่อนทำลายก่อน มีหนำซ้ำเอาภาพอะไรก็ไม่รู้ ที่เขาใช้เครื่องบินสาธิตแล้วมี ควันสีชมพู มันไปบอกว่าคนไทย โรย สารพิษใส่ครับพี่น้องที่เคารพ และไปคุยทั่วโลกให้เขารู้นะไอ้นี่มันไม่โกหกธรรมดานะมันถึงขั้นลวงโลกนะพี่น้อง โฆษกกัมพูชาเมื่อกี้พี่บอกว่าชื่ออะไรนะมาลี โอ้ยผมว่าไม่ใช่มาลีอ่ะน่าจะชื่อทาสีมากกว่าครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับ ทหารอยู่แนวหน้า ทำเต็มที่แล้วเราต้องให้อภัย สำหรับ ทหารหารทุกท่านเราก็ต้องให้กำลังใจ ไม่ว่าทัพบกทัพเรืออากาศตชด.ทหารพราน ทัพบกทุกอันแหละครับและพลเรือนทั้งหลาย ที่ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันรักปกป้องอธิปไตย นี่ทหารไทยไปสละชีพครับพี่น้องเพื่อชาติ แต่ไอ้คนขายชาติมันกอดอำนาจร่วมมืออยู่ต่อเพื่อขายชาติกันต่อไปตบมือดังๆโหไล่มันสักทีพี่น้องครับ ทหารอยู่แนวหน้าสลับชีพเพื่อชาติ ใช้กำลัง ใช้เรี่ยวแรง ใช้ร่างกาย ต่อสู้กับอริราชศัตรูผลักดันให้เขาออกนอก อย่าให้มาลุกล้ำอธิปไตยของไทย สู้จนกระทั่งตัวตายนั่นคือสละชีพเพื่อชาติทหารหารทั้งหลาย แต่คนขายชาติที่เป็นขี้ข้าต่างชาติ ทรยศต่อประเทศชาติ กลับ กอดอำนาจไว้ร่วมแรงร่วมมืออยู่ในอำนาจเพื่อที่จะขายชาติกันต่อไปและแบบนี้เราจะเอาไว้ยังไงครับรัฐบาลขายชาติแบบนี้ นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพ ไทยเราพยายามทำทุกอย่างครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยแต่ถ้ามีรัฐบาลขายชาติ ประเทศชาติก็ต้องเสียดินแดนไปในอนาคต จะต้องเสียอธิปไตยครับไม่วันหนึ่งก็วันใด ขณะนี้ ไทยกัมพูชาเมื่อก่อนสองประเทศมีปัญหา ขัดแย้งกันก็คุยกัน ระดับพื้นที่ระดับรัฐบาลระดับกองทัพ ก็ว่ากันไป แต่กัมพูชาเขาวางแผนไว้ครับพี่น้องเพื่อต้องการเอาความขัดแย้งนี้ไปสู่ระดับโลก ถามว่าวันนี้มีมือที่สามมาหรือยังครับมีแล้วครับ อย่างน้อยมีสหรัฐอเมริกาเขาโทรมา หารักษาการนายกภูมิธรรม และก็โทรไปหานายกของกัมพูชา ชื่อฮุนมาเน็ต บอกว่าหยุดยิงกันนะถ้าไม่หยุดยิง เรื่องภาษีไม่ต้องมาคุยเห็นไหมครับ และสุดท้ายอีกวันหนึ่ง ประธานอาเซียน อันวาอิบราอิม ซึ่งมีทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาด้วย ของประธานอาเซียน ก็นัดกันไปคุยกันดังนั้นวันนี้มันมีมือที่สามเข้ามาแล้ว และพี่น้องครับ กัมพูชาเขาจะเสนออะไรให้กับมือที่สามเหล่านั้นที่เป็นมหาอำนาจครับ ในอ่าวไทยครับ ผมยังไม่รู้ว่าเขาเสนอหรือไม่แต่ในขณะที่เราเป็นไทย ในอ่าวไทยมีอะไรครับในประเทศไทย ซึ่งแผ่นดินตรงนั้นมันไม่ได้ทับซ้อนของใครลากมา1 ต่อ 50,000ก็เป็นของคนไทยแต่กัมพูชาบอกกูจะแบ่งตรงนี้ให้กับพวกมหาอำนาจทั้งหลายครับพี่น้องครับ และแบ่งให้อย่างนี้แล้วมหาอำนาจก็ต้องรุกสิครับ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส แม้แต่ประเทศจีน เขาเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าในอ่าวไทยมีทรัพย์สมบัติมหาศาล วันนี้น่าจะถึง100 ล้านล้านแล้วครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดังนั้นปัญหาที่มีความขัดแย้งกันตั้งแต่ต้นจนถึงขนาดนี้ ที่ทักษิณชินวัตรไปทำ MOU 44 ที่จะแบ่งสมบัติกันในทะเลขีดเส้นกันไปในทะเล มันก็มาจากเหตุผลนี้แหละครับ เพราะทักษิณในขณะนั้นรักฮุนเซนอย่างมากมาย คงจะไปวางแผนไว้แล้วว่าในทะเลตรงนี้ สอบสวนมาแล้วตรวจสอบมาแล้ว ทำมาแล้วศึกษามาแล้วดูมาแล้วเนี่ยมีมหาศาลครับ ทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน ดังนั้นทักษิณกับฮุนเซนก็เลยไปจับมือกันตั้งแต่วันนั้นครับ แต่หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนรู้เท่าทันขับไล่ทักษิณสุดท้ายกลายเป็นรัฐประหารปี 49 กระบวนการแบ่งสมบัติในทะเลมันเลยต้องชะลอครับ ทักษิณหายไป 17 ปี กลับมาเที่ยวนี้ทำเรื่องนี้ขึ้น ทักษิณก็พูด ว่าเราจะต้องแบ่งกัน 50-50 สำหรับพื้นที่ทับซ้อน หลังจากนั้นมาไอ้มุงมิงที่ผมเรียกว่ามุงมิงเนี่ยครับ มุงมิงพี่น้องรู้ไหมภาษาใต้เนี่ย คือโพลเพลครับ จะมืดก็ไม่มืดจะสว่างก็ไม่สว่างนั่นแหละครับนายกรัฐมนตรีไทยเป็นแบบนี้ครับไม่รู้มันจะสว่างหรือมืดครับ ถ้าจะบอกว่าไอ้นี่เป็นคนหรือเป็นผีก็ครึ่งผีครึ่งคนครับนายกรัฐมนตรีไทย มุงมิงก็มาพูดเหมือนกัน บอกว่าถ้าเธอกับฉันไม่ยอมกันพื้นที่ทับซ้อนก็แบ่งกันคนละ50-50 เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมก็แบ่งปันกันเห็นไหมครับ นี่ส่อไปถึงสงครามไง ใครบอกว่าปะทะไม่ปะทะผมไม่รู้ว่าตลอดแนวหลายร้อยกิโล หลายจุด ตั้งแต่อุบล อะไรอะอุบลศรีสะเกษ สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ยันไปถึงตราดนู่นครับ ยาวเป็น 700-800 กิโล มีจุดต่างๆทำรบกันนะครับก็เพื่ออะไรครับ รบกันบนบกจริงแต่สิ่งที่เขาต้องการคือในทะเลครับ ใช่ ทุกปราสาทที่เป็นของไทย เราก็ได้คืนมา จุดต่างๆที่กัมพูชาเคยยืนหยัดและเอากองกำลังมาอยู่เราก็ดันเขาออกไป มีอยู่ที่เดียวเท่านั้นที่ยังไม่ลงตัว แต่เราก็ไม่ได้เสียเปรียบนั่นก็คือปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายวันนี้เขาก็มาถ่ายรูป เพราะในการรบของทหารเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำจากจุดที่พม่าจากจุดที่กัมพูชาเขายิงลงมาที่เป็นที่สูงข่ม ดังนั้นเราถึงเสียเปรียบครับ กลางคืนนั้นข่าวว่าทหารไทยไปยึดได้แล้ว แต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเล่ห์เหลี่ยมของกัมพูชาที่มันเคยมีมาเนี่ยทำให้เราไม่ได้ไปอยู่ในปราสาทตาควายหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราต้องให้กำลังใจทหารหาญทั้งหลายอย่าเสียกำลังใจ และอย่าไว้เนื้อเชื่อใจประเทศกัมพูชาเป็นอันขาดเพราะอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่โบราณมันมีพยาละแวกมาแล้วครับ พยาละแวกที่ว่าเนี่ย พอไทยอ่อนแอมันก็มาตีไทย พอไทยเข้มแข็ง มันก็เอาใจใส่ไทย แล้วเวลาไทยเข้มแข็งไทยก็ไปช่วยเขานะ สู้รบกับศัตรูขับไล่ศัตรูออกไป แต่พอไทยอ่อนแอรบกับพม่าทางนี้มันมาตีท้ายครัวด้านหลังนี่ครับพญาละแวกครับ ดังนั้นวันนี้ทหารหาญพี่น้องครับ อย่าไป สงสัย อย่าไปมองกัมพูชาว่าเป็นคนดีเกินไปนะ เห็นไหมครับพี่น้อง เขายิงเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ย เขาไม่ได้ยิง กองทัพนะ เขาไม่ได้ยิงหน่วยทหารที่อยู่แนวหน้าแต่เขาส่งปืนมายิงมาในแนวหลัง โดนโรงพยาบาลโดน วัดวาอารามโดนโรงเรียนสารพัด โดนปั๊มน้ำมัน เห็นไหม เขายิงสเปสปะเขาต้องการให้มันเกิดเรื่องไง ถ้าไม่ยิงแบบนี้ มันก็ไม่เกิดเรื่องถึงมือที่สามที่เข้ามา ดังนั้นทหารทั้งหลาย คนไทยทุกท่าน ที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน เชียร์ท่านครับ ให้กำลังใจท่านครับ วันนี้ของสิ่งต่างๆยังรับ บริจาคกันอยู่นะครับ เพื่อส่งไปให้แนวหน้าอย่างทหารหาญ ผมเป็นพระทหารนะครับ บางคนเวลาไปรบนี่อยู่กันหลายวันมีอยู่ชุดเดียว น้ำก็ไม่ได้อาบเสื้อผ้าก็ไม่ได้ซัก มีเห็นภาพวันนี้แหละครับก็เป็นสิ่งสวยงามเหมือนกันนะครับบางทีก็เอาชุดผู้หญิงไปใส่แล้วถ่ายรูปกัน เล่นกัน ดีแล้วครับ มันก็เป็นเช่นนี้ดังนั้นวันนี้ผ่อนคลาย สถานการณ์ณเวลานี้ที่ชายแดนก็คงจะไม่ยิงกันมากมาย แต่ทหารไทย ต้องระวังไว้นะครับเพราะพยาละแวกมันเชื่อไม่ได้ครับ แต่เอาเถอะ ถึงแม้ว่าจะหยุดยิงกันก็อยู่กันไปแบบนี้อย่างน้อยๆพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่ศูนย์พักพิงก็ได้ผ่อนคลายได้กลับไปอยู่บ้าน ได้ไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงของท่านก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันหยุดยิงกันได้ แต่สิ่งที่จะทำกันต่อไปพี่น้องครับ คนขายชาติที่ยังอยู่ในชาติ ไอ้ตรงนี้มันเป็น ปัญหาของประเทศไทย และเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องลุกขึ้นมาไล่คนขายชาติให้ออกไปครับ พี่น้องครับ พอพูดถึงคนขายชาติขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็มีเรื่องอยู่ที่สวเขาไปร้องพี่น้องทุกคนก็คงทราบ ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้ แล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในขณะหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เวลา15วัน ส่งคำชี้แจงเรื่องที่เขากล่าวหาให้กับศาล หลังจากครบ15วันในวันที่29ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้มุงมิงเนี่ยไป ยื่นอีกแล้วครับ เฮ้ยทั้งก่อนขอยืดเวลา15วัน หลังจากครบแล้วก็ยืดอีก15วันครับ29เนี่ย2ครั้งเป็นครั้งที่2จะยืดต่อ จะขออีก15วัน ศาลอนุญาตครับ แต่ให้ไม่ครบ15วันให้ไปแค่วันที่4สิงหานี้ครับพี่น้องที่เคารพ เห็นไหมครับ คือคลิปมันชัดเจน อุ้งอิงก็พูดเองว่าคลิปนี้เป็นเสียงเขา ฮุนเซนก็บอกว่าคลิปนี้เขาก็พูด ดังนั้นมันชัดเจนไม่จำเป็นต้องชี้แจงแถลงไขถ้าวันที่4สิงหาคมนี้ อุ้งอิงไม่ยื่นคำชี้แจงออกไปก็ไม่ต้องชี้แจงครับศาลจะตัดสินและพิพากษาทันทีครับพี่น้องครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ ส่วนคดีของคุณทักษิณเลยครับ22สิงหาคดี112ศาลนัดฟังคำพิพากษา แต่สิ่งสำคัญที่พี่น้องเฝ้ารอระวังอยู่เนี่ยเรื่องชั้น14เรื่องชั้น14ศาลนัดไปวันที่9กันยาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ฟังคำพิพากษา ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ สิ่งที่เราเห็นและเราหวังไว้ ว่ากระบวนการยุติธรรมที่เราพึ่งพิงพึ่งพาที่จะสร้างประเทศไทยได้ มันก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับ ในขณะที่ อำนาจทั้งหลายเนี่ยประชาชนพึ่งพาไม่ได้ ในสภาเห็นไหมพี่น้อง ในขณะที่ทหารไปสละชีพเพื่อชาติสสบางคนในพรรคประชาชนมาด่าทหารนี่มันจันไรหรืออัปรีหรือหนักแผ่นดินวะ เห็นไหมครับ ในขณะที่คนไทยตื่นตัว ให้กำลังใจทหารหาญที่ก็ไปสู้รบ ขับไล่อริราชศัตรูออกไปจากแผ่นดินไทยเพื่อรักษาอธิปไตย แต่มีสสอัปรีจันไรมาด่าทหารวิจารณ์ทหารอย่างเสียหายหาย ซึ่งพรรคเหล่านี้ไม่สมควรให้อภัย ช่วยตบทีครับใครอยู่ใกล้สสคนนี้ ไอ้นี่ลูกพ่อไม่สั่งสอนยิ่งกว่าขายชาติมึงต้องไปอยู่กับอุงอิงนุ่น นี่เห็นไหมครับดังนั้นเราพึ่งพาไม่ได้ ในสภาพี่น้องเห็นไหมอย่างที่ผมพูด ฝ่ายค้าน ไม่รู้มันค้านแบบไหนค้านอย่างไร ในขณะที่เขายิงกันแทนที่จะคุยเรื่องนี้เอาไว้จริงจัง ไล่พวกนี้ออกไปพ้นสักทีเนี่ยคนขายชาติทั้งหลาย เขาก็รู้อยู่นี่ครับ ว่าปัญหาที่ปะทะกันมันมาจากตรงไหน ก็มาจากฮุนเซนกับทักษิณมากับอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนมากับอุ๊งอิ๊งที่เป็นลูกทักษิณ ด่าทอกันแล้วก็ไหว้กันไงก็ผมไม่ทราบ แต่มาจากตรงนั้น แต่ก่อนแต่ไรก็เป็นเพื่อนรักกันก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันวางแผนกันก็เป็นไปได้ครับเพื่อที่จะทำให้เกิดปัญหา แต่ปัญหามันบานปลายเพราะอุ๊งอิ๊งไปด่าฮุนเซน ตอนนี้ไม่รู้ว่ารบกันจริงรักกันจริงหรือทะเลาะกันจริงหรือเปล่า นี่แหละครับ สภา ก็มีปัญหา นิติบัญญัติมีปัญหา บริหารยิ่งย่อยยับครับ เพราะอดีตนายกโทษครับนายกที่รักษาการนายกที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดนข้อหาขายชาติครับ ข้อหานี้ก็คือขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่ไปคุยกับฮุนเซนและเราพึ่งพาใครครับวันนี้ มันก็มีแต่กระบวนการยุติธรรมอย่างเดียวพี่น้องที่พอจะพึ่งพิงและพึ่งพาได้ หากกระบวนการยุติธรรมไทยไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความเที่ยงธรรม จบครับประเทศนี้ ประชาชนไร้ที่พึ่ง มีแต่อันธพาลเข้ามาลงทุนเท่านั้นแหละ ดังนั้น ยุคนี้มีแต่กระบวนการยุติธรรม ที่จะสร้างชาติสร้างประเทศไทยด้วยความเป็นธรรมให้กับคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ ดังนั้นเมื่อทหารทำหน้าที่ รักษาอธิปไตยขับไล่อริราชศัตรูออกไป วันนี้ คนไทยก็ต้องมีหน้าที่ด่าและไล่คนขายชาติออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ มันจึงมาเป็นวันที่สองไงครับพี่น้อง ก่อนจะลงจากเวทีขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ให้มาชุมนุมกันวันที่2 สิงหา อีก2 วันวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์มารืนนี้วันเสาร์ ตั้งแต่ตอนเที่ยงครับ12 สิงหา 12 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มเรามาเจอกันมาก่อนได้ก็ยิ่งดีครับ ครั้งนี้เหมือนกับจะเงียบเป็นปกติเพราะ มันเกิดการปะทะกันระหว่างชายแดนกัมพูชา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจึงเอาใจใส่ช่วยเหลือให้กำลังใจทหารพี่น้องทหารหารที่เป็นลูกหลานเราที่ไปรบกันที่กัมพูชา ดังนั้นวันนี้ขอประกาศผ่านทางออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆไปทั่วนะครับ ว่าวันที่2 สิงหา ตั้งแต่เที่ยงวันเจอกันที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิเหมือนเดิมเวลาเดิมครับ ทหาร ขับไล่อริราชศัตรูรักษาอธิปไตยเราคนไทยรักษาแผ่นดินไทยโดยการมาขับไล่นายกรัฐมนตรีขายชาติออกไปครับ แล้วสิ่งสำคัญสิ่งที่เราเรียกร้องมาตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ยังไม่ได้เลยครับ เราเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก อุ๊งอิ๊งยังไม่ได้ลาออกครับ รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ผิดอย่างไรหรือต้องพ้นจากหน้าที่ไป เราเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเขาก็ยังไม่ลาออก เราเรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัวเขาก็ยังไม่ถอนตัว ดังนั้นในวันที่2 สิงหาภารกิจนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม เอาเรียกร้องให้นายกลาออกเรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัวครับพี่น้องครับ เอารัฐบาลใหม่ที่มาสร้างชาติสร้างประเทศส่งเสริมให้ทหารไปรักษาอธิปไตยให้คนไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมกันต่อไปครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับ วันที่2 สิงหา เรามาชุมนุมกันนะครับมาพบหน้าตาค่าตากันตั้งแต่เที่ยงหรือใครมาก่อนได้ก็ไปอยู่ที่นั่นแหละครับเวทีที่เดิม หันหน้าไปที่เดิมเราอยู่เหมือนเดิมที่ดีกว่าเดิมคือให้กำลังใจแนวหน้าคือทหารไทยทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ ตำรวจด้วยครับเพราะมีตำรวจตชด.มีทหารพราน เมื่อวานนี้ก็ดีใจนะครับตชด.หรือทหารพราน อยู่แนวหน้าที่เขาไปรบกันก่อนจะลงจากเวที หลงครับเพราะป่ามันเป็นป่าทึบ หาทางออกไม่ได้คือหาทางออกได้แต่ถ้ามาได้ก็น่าจะเดินหลายวัน เพราะขาดการติดต่อวันสองวันตั้งแต่วันที่26ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตามข่าว วันนี้เขาไปพบไปเจอแล้วตบมือให้ทหารเหล่านั้นนะครับ ส่งกำลังใจไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำดีทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ทำชั่วคนสาปแช่ง อีกไม่นานนะครับ บุญกรรมมันจะมาทำลายคนชั่วอย่างที่หมอเขียวเขาบอกไว้ หลักมีอยู่ง่ายๆทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่บางทีคนชั่ว มันอาจจะได้ดีในบางช่วงบางโอกาสเท่านั้น แต่ไม่มีทางที่คนชั่วจะยืนหยัดยืนยันอยู่ได้ตลอดไปครับพี่น้องเชื่อผมในอำนาจนั้น ผมเชื่อมั่น กระบวนการยุติธรรม และผมเชื่อมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย รักไว้นะพี่น้องวันที่2เรามาเจอกันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับพี่น้องครับสวัสดีครับ